สสวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับ คนไทยในสวิตหรือว่า คนสวิตที่อยู่ในเมืองไทยจ้ะ หลังจากที่ได้ติดตามข่าวเรื่องของนายเดวิดที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อยากขอเว้านิดนึงเด้อเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่อยากจะเชื่อนะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาสามสิบหกปีที่อยู่ในสวิตมานี่ ข่อยบ่เคยเจอคนแบบนี้นะ คนสวิตนี่เขาเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใครนะ ก็หัวร้อนบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าไม่มีถึงขนาดว่าทำร้ายผู้หญิงนี่น้อยมาก เป็นเป็นประเทศที่มีประชากรอยู่ประมาณสิบล้านคนนะแล้วก็ คือส่วนใหญ่เขาก็เป็นประชากรที่ มีคุณภาพมีสวัสดิการเพราะฉะนั้นเขาจะบ่ค่อยมีเรื่องมีราวอีหยังกันจังซี่นะ ถ้าเขาช่วยใครได้เขาก็ช่วย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ คือความจริงแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่าใครไปนั่งอยู่หน้าบ้านเราหรือว่า โน่นนี่นั่นนะเดินไปเห็นนี่มันน่าจะถามกันก่อนไหมถามว่าหุ้ยเจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เจ้าฮู้อยู่บ่ว่ามันเป็นที่ส่วนตัวนะนี่ เจ้าบ่สมควรสิมานั่งเด้อ หรือว่าเจ้ามีธุระอิหยังอยู่บ่หรือจังใดหรือเจ้าบ่รู้แต่นี่ก็รู้ไว้นะว่าเออนี่ป้ายเขาห้ามเข้านะห้ามบุกรุกโน่นนี่นั่นบ่แม่นไปถึงละเตะเขาเลย มันบ่แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ถูกต้องนะจ๊ะ ที่นี่ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ภรรยาเขาหรือเปล่า คนไทยเฮาเองนี่ล่ะคนเป็นเมียนี่ มันจะมีสุภาษิตโบราณคำหนึ่งที่บอกว่าผัวจะดีอยู่ที่เมีย ผัวเมียมันต้องมันต้องบอกต้องสอนกันนะ อีกอย่างเขาเป็นต่างชาติ เขาไปอยู่ที่บ้านเราเนาะ เขาก็ เขาบ่รู้แม่นบ่ว่า เออประเพณีบ้านเฮามันเป็นจังไดขนบธรรมเนียมประเพณีเราเป็นยังไง เอ่อวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นยังไง เราคนเป็นเมียที่เป็นคนไทยน่ะจะต้องสอนเขา แอดมินนี่เคยนะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย คนที่เป็นสามีเราเนี่ยเขาจะสอนเรานะเธอทำอย่างนั้นมันบ่ถูกเด้อเฮ็ดจังซี่มันบ่ถูกเด้อเธอต้องปฏิบัติตัวใหม่เธอต้องปฏิบัติตัวให้เข้ากับ วัฒนวัฒนธรรมทางนี้ จารีตประเพณีของทางนี้ของทางสวิตเขา เราก็จะถูกสามีสอนเรานะอันไหนที่ทำไม่ถูกต้องเขาก็จะสอนเรา อันนี้เมียเป็นต้นเหตุบ่เมียบ่สั่งบ่สอนผัวแถมไปแบบว่า ไปสอนเขาในไปแสดงให้เขาเห็นในด้านที่มันไม่ถูกต้อง อย่างโอเคมันก็มีด้านมืดเนาะของประเทศไทยเรามันจะมีพวกคอร์รัปชันใช่ไหม แล้วในด้านที่บอกเออใครมีเงิน เงินซื้อได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ประมาณนี้มันก็มีส่วนที่เป็นจริงแต่เราอ่ะไม่ควรจะแสดงให้เขาเห็นแบบนั้น ไอ้การกร่างเนี่ย ลูกฉันเป็นตำรวจฉันรู้จักตำรวจใหญ่เนี่ยคนเป็นเมียแสดงออกผัวมันก็เฮ็ดนำตัวเนาะมันก็บอกโอ้สบายเลยเอาโล่เอ่อตำรวจมาติดรถตัวเองเป็นใบเบิกทางทุกอย่างนี่ ฝรั่งเขาจะรู้อะไร ถ้าคนเป็นเมียที่อยู่เมืองไทยอ่ะ ไม่ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง เป็นเรื่องที่น่า อยากอายแทนไหม คือเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งเนาะที่แต่งงานมาอยู่นี่สามสิบหกปีถือสัญชาติสวิสนะ บอกเลยเด้อค่ะบ่บ่มีนะคนแบบนี้ไม่มีค่ะ อยู่นี่บ่มีนะ เจอแต่คนดีๆนะเขาเขาให้เกียรติผู้หญิง เรื่องความรุนแรงนี่แทบจะไม่มีนะน้อยมากน้อยมากจริงๆค่ะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แล้วไปกลางที่ประเทศไทยอีกต่างหาก มันเป็นน้ำเมียบ่สั่งบ่สอนหรือไม่อย่างไรก็ไม่ได้อยากปรักปรำนะ แต่ คำโบราณเพิ่นบอกว่าผัวจะดีอยู่ที่เมียนะคะ และตอนนี้ก็เกิดปัญหามากมายตามมาก็เป็นตาลิตนนะพูดถึงน่ะ ก็อยากเอ่ออยากจะบอกว่า ทุกความผิดพลาดมันมีราคาที่ต้องจ่าย ตอนนี้ถึงเขาขนาดมีคนแบบว่าเรื่องราวมันลุกลามบานปลายถึงขนาดว่าจะเพิกถอนวีซ่าโน่นนี่นั่นเนาะ ไปเช่าบ้านเขาวิลล่าหลังละล้านเดือนต่อเดือนเนี่ยก็ต้องรวยมากเลยนะต้องเป็นคนที่แบบว่ารวยมาก มันก็ลามปามถึงเป็นขนาดว่าเช็คไอ เช็คเส้นทางการเงินใช่ไหม หลายอย่างอ่ะมีการขุดขุดคลิปเก่ามาด้วยที่บอกไปยกนิ้วกลางใส่เขาใส่รถ ambulance นะ เขาเรียกอะไรนะรถพยาบาลใช่ไหม มันเป็นอาการกร่างที่แบบว่าโอ้ยถ้าเป็นผัวข่อยนะตบบ้องหูมันจักบาทนะ ไปหาเฮ็ด มึงอยากตายบอกสิว่าจังสิแหละนี่ประเทศไทยได้นี่จะบอกจะบอกเขาอย่างนี้แหละแต่ต้องสอนเขา คำพูดคำจาต้องมีสัมมาคารวะมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเราเป็นจารีตประเพณีว่าแม่นเจ้าสิไปเก่งใส่เขาเบิด ไม่ก็ตายหรอก พอเจอความรุนแรงก็หาว่าเราใจร้ายเจ้าของแค่โตบ่ดีเนาะ บ่บอกผัวบ่สอนผัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าที่จริงก็บ่อยากเว้าหรอกเดี๋ยวเขาก็จะว่ามาโหนกระแสมันไม่ใช่คือเรามองดูแล้วอ่ะโอ้ในฐานะที่เป็นคนไทยอยู่ในสวิตนี่ผู้หนึ่งนี่ รู้สึกอยากอายแทน ถ้าเป็นผัวข่อยนะ บ้องหูคักๆเลยแล้ว มึงอย่าไปหาเฮ็ดแนวนี่จะบอกเลย จะบอกเลยว่าบ่ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้ที่นี่ประเทศไทย จะสอนแต่เขาจะสั่งจะสอนเขาในแนวดีในแนวทางดีๆ บ่แม่นว่าไปแสดงให้เขาเห็นโอ้คุณมีเงินคุณทำได้ทุกอย่าง คุณมีลูกเป็นตำรวจเหรอโอ้สบายเอาโล่มาติดเลยที่รักเอาโล่ลูกชายฉันไปติดรถเลย สองขั้นพุ่น แม่ออกมาบอกว่าโอ้ลูกชายบางครั้งเขาก็ใช้รถโดนนี่นั่น ติดสองขั้นพุ่นติใส่บ่ตั้งสองขั้นบ่โล่ตำรวจน่ะ อืม ว่าเจ้าของเป็นตำรวจก็ไม่จำเป็นเพราะว่าตัวเองก็เป็นตำรวจอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้โล่ ไป รับประกันคุณภาพอีกมันมันไม่ได้ค่ะ ก็ดีแล้วล่ะโดนอย่างนี้ก็จะได้รู้บ้างแล้วมันก็จะเป็นเคสตัวอย่างที่จะทำให้ฝรั่งเขารู้มั่งว่า มัน มันไม่สามารถจะทำได้กับคน เอ่อคนไทยเรา และบังเอิญบังเอิญ ที่ไปเจอกระดูกเข้าไงไปเจอของแท้นะวันซะ ไปเจอคุณหมอเข้า คุณหมอเข้าคุณหมอนี่ขนาดว่าบอกว่าฉันให้คุณเลือกสามทางเลือกนะ ก็อย่างที่เป็นข่าวคือต่างคนต่างขอโทษกันแล้วก็จบสองไม่ขอโทษก็ได้แต่ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป หรือ หรือสามถ้า ถ้าไม่อย่างนั้นก็ เอ่อไปขึ้นโรงพักถ้าไม่ยอมกันใช่ไหม ปาติโท มาพูดคำว่า คนไทยขอโทษฝรั่งได้ แต่ฝรั่งไม่ขอโทษแล้วคุณต้องติดคุกมันเป็นเทวดาบ่ เป็นเทวดามาจากไส มาอาศัยประเทศไทยอยู่ ก็สมควรโดนน่ะ ฟังแล้วของขึ้นไหม บังเอิญถ้าไปเจอแล้วสมมุติว่าไปเจออย่างอย่าง อย่าง ชาวไร่ชาวนาชาวประมงที่เขาไม่มี power อ่ะคือเขาบอกเออช่างเหอะเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องกฎหมายเขาไม่เอาเรื่องเอาราวเขาไม่มีศักยภาพเขาไม่มี power ที่จะไปต่อรอง ก็ต้องโดนทำร้ายฟรี แล้วก็โดนข่มขู่แล้วจะต้องติดคุกอีกเหรอ ตำรวจก็เอาข้อหาที่หนักที่สุดเลยนะ ข้อหาที่หนักที่สุดมาพูดว่าคุณหมอต้องติดคุกสี่ปีว่าสัน นี่คือหนักสุด แล้วก็คือเข้าข่ายข่มขู่เขา เอาตำรวจมาข่มขู่เขาอีกต่างหาก เป็นข่อยข่อยก็บ่ยอมเด้ ไม่ยอม เป็นจังใดล่ะบัดนี้ ไหว้สวยตัวละค่ะ มันไม่ได้จบแค่นั้นที่ละมันลามปามคุณหมอเขาก็บอกว่าเขารับเอาไว้ถ้าขอโทษก็อย่างจริงใจแต่ว่าที่ผิดไปแล้วก็เดินเรื่องไปตามกฎหมายถึงที่สุด แล้วยังไงทีเนี้ย โดนเข้าไปประท้วงอยู่หน้าบ้านนะหน้าวิลล่าล่ะเป็นยังไงบ้านเนี่ยขึ้นไปขึ้นมากกะดิโตนศาสตร์ฝรั่งมาบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าอีหยัง เป็นน้ำเมียน่ะล่ะ เมียบ่สั่งบ่สอนผัว โอ้ย สร้างหลายคนแนวนี้บ่มักเด้ บ่มักจักเม็ด หมู่ เก่งเท่าใดใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่ใหญ่บ่ใหญ่เกินกว่าโลงหรอก คนเฮาน่ะเนาะ มันต้อง พึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพึ่งพาอาศัยกันได้และอีกอย่างตัวเองเป็นต่างด้าวไปอยู่ในนั้นล่ะ แล้วคนเป็นเมียก็คือคนต่างถิ่นไปอยู่ที่ภูเก็ต รู้สึกเขาบอกคนจังหวัดอะไรนะอุตรดิตถ์ พวกอัน พวกคอมเมนต์น่ะก็ขอลองด้วยค่ะว่าจะเห็นเมียฝรั่งก็ว่าอย่าอย่าสิว่าแต่คนอีสานหลายเว้ย คนอีสานพวกข่อยฮู้จักความอยู่เด้อ หาเว้าแต่อุ้ยอีสานแน่นอนเบ้ยอย่าหามาว่าให้กันหลายอย่าสิมาเหยียดชาติพันธุ์กันหลายเห็นว่าก็ได้ ข่อยก็คนอีสานแต่ข่อยฮู้จักความ ข่อยก็มีการศึกษามาพ่อแม่ข่อยสั่งข่อยสอนมา ข่อยบ่ได้เป็นแนวนี้ ข่อยสิบอกให้มีเงินหลายปานใดข่อยก็บ่เคยไปอวดเบ่ง แต่ข่อยก็บ่ยอมคนคือกันถูกว่าไปตามถูกผิดว่ากันไปตามผิด บ่มักแนวบ่มักแบบนี้บ่มักแฮง ก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นผัวข่อยนะ มึงโดนค่ะโดนตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปไปทำเลยแหละ ตบบ้องหัวจักบาท มันต้องพูดกันอันนี้ละเข้าว่าศีลเสมอกันจึงเจอกันนะนะมันก็ต้องพ่อบันกันล่ะผัวเมียคิดว่านะ ผัวจะดีอยู่ที่เมียเมียจะดีอยู่ที่ผัวมันต้องสั่งต้องสอนกัน จังได้จังไปสนับสนุนกันในทางที่มันบ่ถูกต้อง ที่จริงแล้วก็ มันคาใจบ่เว้าบ่ได้หรอกต้องเว้าต้องต้องขออนุญาตเว้าในเด้อค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ดีโตนไปอยู่จังได๋ล่ะบาดนี้ฉันรักเมืองไทยพะนะฉันรักช้างแต่เตะผู้หญิงพุ่นน่ะ โอ้ย บ่แม่นแนวแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้เตะได้ล่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมื่นล้มเนาะ ล้มจังได๋จังสิไป หน้าแข้งถือเขาคักแน่ล้มเจ้าของสิบ่เจ็บบ่ มื่นจังได๋จังซั่นคนผู้บักใหญ่ล้มเข้าโรงพยาบาลน่ะคนบักใหญ่นั่นล้มลงไปนั่น ต้องเจ็บซ้ำคักเติบอยู่นะ เว้าไปเรื่อยๆ เอ้ยก็ นั่นแหละค่ะก็มาเว้าซ้ำนี่ล่ะทุกความผิดผิดพลาดมันมีราคาที่ต้องจ่ายและรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ ฝรั่งคนนี้ต้องจ่ายแพงค่ะ โดนทุกอย่างเลย ไม่มี เขาเขากำลังเดินเรื่องเพิกถอนวีซ่าอยู่นั่นมองนี่ละแต่ที่โตนคักสิไปจังใดละบานสิพากันไปจังใดกลับมาเป็นมาอยู่สวิตเป็นหัวหน้ารปภเหมือนเดิมบ่ หัวหน้ารปภได้เงินเดือนเท่าใดอยู่สวิต แพงสูงสุดไหนเลยแปดพันนะ แปดพันยังค่าเช่าวิลล่ายังไม่พอเลยค่ะ ค่าเช่าวิลล่าเจ้านะเดือนละล้านน่ะ เดือนละสามหมื่นสวิตน่ะ หัวหน้ารปภเอาคอยให้คอยให้สูงสุดเลยเอาหมื่นหมื่นสองเอายังไม่ถึงค่าเช่าวิลล่าเลยเอา เขาก็สงสัยที่การเงินมาจากไหน คุณใช้มูลมูลนิธิช้างบังหน้าหรือเปล่า ขอเงินบริจาคหรือเปล่า หรือไม่อย่างไรนะ เออ เขาก็สงสัยกันเนาะก็ต้องไปชี้แจงแล้วบัดยากไปหลายปีเติบอยู่ดอกยากดนอยู่เติบอยู่ดอกเจ้าต้องเจ้าต้องแก้ข้อกล่าวหาทุกอย่าง แม่นบ่ล่ะ แล้วบอกช้างก็ไปเช่าเข้ามา เออ มันเป็นวิธีทำมาหากินของเขากับบ่ว่ากันแต่ว่าทำทุกอย่างมันก็ต้องให้ทับให้มันถูกต้องแม่นบ่ล่ะไปทำมาหากินอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อย่าสิไปเก่งแนวนี้ ก็อยากฝากให้แน่ค่ะ ผู้ใดอันพาผัวไปอยู่เมืองไทยนะสอนแนวดีๆแน่ บ่แม่นสอนให้จะเว้าแต่คำหยาบ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเฮามันเป็นจั่งใดก็ต้องบอกเขาให้รู้จักปรับเปลี่ยนตัวตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อม สภาพบ้านเฮา บ่แม่นข่อยมีเงินข่อยมีเงิน ไปเบ่งใส่เขา ลูกปืนมาไวเด้อค่ะสิบอกให้ <laughs> ลูกปืนปิวมาแต่ไสบ่มีตาเด้อไปปากเก่งใส่เขานั่นแถวบ้านนอกเขาแฮงบ่เอาไว้ได้เจ้าสิเก่งส่ำใด ต่อให้พ่อมึงเป็นตำรวจมึงก็ตายได้เหมือนกันถูกปืนก็ตายคือกัน อย่าว่าแต่ลูกเป็นตำรวจเถอะ เอานี่อีหลีที่เว้ามานี่ศูนย์อีหลีเด้นี่ สั่งสั่งคนเอาอัน อ้าว สมัยแต่ก่อนเด็กหน่อยวัยรุ่นเนาะออกไปทำความบ่ดีเจ๊พูดว่า รู้ไหมพ่อฉันเป็นใครพะนะ เอากูสิฮู้จะบ่แต่มึงยังบ่ฮู้ว่ามึงเป็นลูกไผแม่นบ่ล่ะมึงมาถามเขาพ่อฉันเป็นใคร อ้าวก็เพิ่งมาเคยได้ยิน จักหน่อยก็สิบอกมึงรู้ไหมลูกกูเป็นใครเอา มันก็สิมีประโยคนี้เด้อบาดนี้ มึงรู้ไหมลูกกูเป็นใครลูกกูเป็นตำรวจใหญ่อ้าวเออมึงยังรู้มึงมึงยังรู้ว่ามึงลูกมึงเป็นตำรวจใหญ่แต่กูบ่รู้กูบ่รู้ว่ามึงลูกมึงเป็นไผ มึงอะต้องรู้แต่กูบ่รู้อ้าวกูจะไปรู้ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ จักหน่อยนี่สิบอกโอ้ยเฒ่ามาแล้วก็สิไปเบ่งใส่เขา สมัยก่อนเอาพ่อเอาแม่มาเบ่งสมัยเป็นเด็กหน่อยเฒ่ามาหัวงอกแล้วเอาลูกเบ่ง โอ้ยสั่งหลายแนวนี่ ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะก็สั่งก็สอนเอาเด้อลูกไผผัวไผก็ได้ไปอยู่บ้านเฮาเมืองเฮา ก็ต้องฮู้จักสั่งสอนให้เพิ่นฮู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ก็ตามนี่ล่ะค่ะให้เว้าซะเพราะว่ามันคาใจในฐานะที่ข้อยอยู่สวิตมานี่สามสิบหกปี เกินครึ่งหนึ่งของชีวิตข้อยก็บ่เคยเจอคนสวิตแนวนี้ บางบางอันบ่นานนี่ก็ว่า ฝรั่งสวิตว่าซั่น ฆ่าเมียอีกโอ้ยข้อยว่า จังได๋จังไปฆ่าเขาเอออันนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องแบบว่า เอ่อเรื่องผิดหมองข้องใจกันมานานน่ะแล้วมันสะสมก็เลยอาจจะผิดพลาดไปได้เนาะก็แล้วแต่คดีเขาสิว่ากันไปนั่นล่ะ พอบ่นานมานี่ก็เรื่องนี้ละเรื่องนี้ละที่เฮ็ดให้สูนแฮงแบบว่ารับบ่ได้เลย เพราะว่าเขาคนสวิสเขาบ่เป็นแนวนี้ค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะเว้าพอพอส่วงเนาะให้ได้เว้าในเถาะในฐานะที่ว่าอยู่สวิสมานี่คนสวิสเขาบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อค่ะ เด้อมีผู้เดียวนี่ล่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า